เรื่องจริงผ่านจอ
เชื่อว่าถ้าคนทั่วไปเห็นฝูงผึ้งอยู่ใกล้ๆนะคะ เป็นอันต้องเผ่นหนีค่ะ เพราะกลัวจะโดนพวกมันต่อย แต่มีชายคนหนึ่งที่นอกจากจะไม่กลัวผึ้งต่อยแล้ว เขายังเลี้ยงพวกมันเอาไว้ในรถ พาพวกมันติดรถออกไปทำงานด้วย แล้วก็ใช้ชีวิตกับผึ้งทั้งรังประหนึ่งเป็นเพื่อนร่วมทาง ความจริงของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร จะเหมือนที่เกริ่นไว้หรือไม่ ไปย้อนชมเรื่องจริงไม่น่าจริงเรื่องนี้กันค่ะ
ทีมงานเราถูกแนะนำจากผู้ชมรายการ ให้มาดูรถสูบน้ำคันหนึ่งในจังหวัดระยอง ภาพแรกที่เราเห็นมันไม่มีอะไรแปลกไปจากรถบรรทุกทั่วไป ที่ดัดแปลงใส่เครื่องสูบน้ำแต่เมื่อสำรวจโดยรอบรถก็ปรากฏว่ามีผึ้ง 2-3 ตัวไต่ตอมอยู่ข้างรถ เจ้าของรถคันนี้เท่านั้นที่รู้ดีว่าผึ้งเหล่านี้มาจากไหน และเขาก็เปิดให้เราดูความลับของรถคันนี้ ทำให้เราได้รู้ว่าผึ้งที่ไต่ตอมอยู่นั้นมาจากไหน
อยู่ตรงนี้
ไม่น่าเชื่อว่ารังผึ้งที่มีขนาดใหญ่เกือบ2 ฟุต จะอยู่ภายใต้เบาะรถคันนี้มานานกว่า 5 ปีแล้ว เป็นที่น่าแปลกว่าผึ้งจากรังนี้ไม่เคยทำร้ายใครเลยแม้แต่คนเดียว จากที่สังเกตพบว่าผึ้งที่เห็นอยู่นี้คือชนิดที่เรียกว่าผึ้งโพรง เป็นผึ้งสายพันธุ์เอเชียขนาดกลาง ปกติมันจะอาศัยในที่มืดตามโพรงหินหรือโพรงไม้ทั่วไป เกษตรกรเลี้ยงผึ้งจะทำรังไม้ให้มันอยู่ ซึ่งลักษณะรังไม้ก็ใกล้เคียงกับใต้เบาะรถคันนี้พอดี
เขาก็หัวเราะกัน <laughs> อย่างทุกขับรถไปโรงงานอะไรเงี้ย มันก็ไปเงี้ยติดคิวก็ไป รถก็สั่นติดเครื่องได้ปกตินะผึ้งลองกระเทือนจะหนีหมดเลยไหมแล้วเครื่องหลังก็แรงนะติดเครื่องก็สั่นทั้งคันน่ะมันก็น่าจะไปช่วงสั่นแรกๆอ่ะคนเขาก็แปลกเขาก็มารุมดูกัน ชินแล้ว
ที่ยิ่งไปกว่านั้นก็คือ รถคันนี้ไม่ได้จอดทิ้งไว้เฉยๆนะครับ มันถูกนำออกไปใช้งานทุกวันเลย ผึ้งโพรงรังดังกล่าว ก็ต้องติดตามรถคันนี้ไปปฏิบัติงานทุกที่เช่นกัน ทั้งที่รถคันนี้จะสั่นสะเทือนมากแค่ไหน มันก็ยังคงอยู่แบบนั้นตลอดมา จนเหมือนเป็นเพื่อนร่วมงานของคุณประสานไปแล้ว รถคันนี้มีหน้าที่ในการสูบน้ำและนำน้ำไปฉีดพ่นใส่พืชไร่ของชาวบ้านแถบนี้ จึงทำให้นอกจากเสียงเครื่องยนต์แล้ว เสียงเครื่องพ่นน้ำนี้ก็ดังไม่แพ้เช่นกัน แต่ไม่มีใครทราบว่าทำไมมันจึงไม่แตกตื่นหนีไป หรือตกใจทำร้ายคนตามแบบผึ้งปกติ ชาวบ้านจึงพากันแปลกใจกับผึ้งรังนี้ไม่น้อยเลยครับ ยังเป็นที่รู้กันทั้งหมู่บ้านอีกว่าผึ้งในรถคันนี้เป็นผึ้งแสนรู้ครับ ทุกๆวันหลังพ่นน้ำดูแลไร่สวนให้กับชาวบ้านเสร็จ ก็เป็นเวลาที่พวกผึ้งจะออกหากิน ทันทีที่รถจอดเพื่อสูบน้ำพวกมันก็จะแห่ออกมาทันที
ตอนนั้นเคยมาถ่ายนี่มาในอ่างมั้งวะกล้าขับมาอย่างเงี้ย
ผึ้งโพรงรังหนึ่งจะมีผึ้งอยู่ประมาณ 5,000 ถึง 30,000 ตัว ซึ่งจำนวนผึ้งที่ออกมาจากรถคันนี้ไม่น้อยไปกว่านี้แน่นอน มันมีเวลาประมาณ 1 ชั่วโมงในการออกไปหากิน เพราะเมื่อสูบน้ำจนเต็มที่แล้วรถก็จะออกจากตรงแหล่งน้ำผึ้งทั้งหมดก็ต้องบินกลับมาให้ทัน แม้จะมีหลายครั้งที่ผึ้งบางตัวบินกลับรังไม่ทัน แต่ถึงอย่างไรมันก็สามารถบินหารังจนเจอครับ เพราะผึ้งชนิดนี้จะจำทางได้ และบินได้ไกลถึง 10 กิโลเมตร ปกติผึ้งโพรงจะย้ายรังบ่อย บางทีเพียง 2-3 เดือนแล้วทิ้งรังก็มี มันต้องหาแหล่งอาหารไปเรื่อยๆ แต่สำหรับผึ้งรังนี้แตกต่างไปครับ มันอยู่ในรถแบบนี้มานานกว่า 5 ปีแล้ว ซึ่งผิดธรรมชาติของผึ้งโพรงมาก เมื่อเครื่องสูบน้ำดับมีเสียงสตาร์ทรถดังขึ้นแทน พวกมันก็จะกรูกลับรังทันที คุณประสานจะนั่งรอจนแน่ใจว่าพวกมันเข้ารังหมดจึงจะนำรถออกไป หลายคนคิดว่านี่คือโชคร้าย เพราะหากมันตกใจและทำร้ายเจ้าของรถขณะขับรถก็จะอันตรายมาก แต่สำหรับเจ้าของรถคันนี้เชื่อว่านี่คือโชคดี เพราะอย่างน้อยเขาก็มีเพื่อนร่วมทางที่ไม่เหมือนใครเลยครับ เรื่องจริงผ่านจอ